อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้มีการเปิดเผยว่าการจัดประชุม APEC ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยนะคะที่ก่อให้เกิดความทันสมัยและเป็นประโยชน์ผ่านโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี ค่ะ โดยสัปดาห์นี้เป็นการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะเป็นการหารือแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในยุคหลังโควิด สิบเก้า ว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อให้ APEC นะคะมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจนขึ้นเพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาวค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า การที่มีการประชุมระดับนานาชาติก็จะมีผู้นำนะคะ จากประเทศต่างๆเข้ามาในประเทศ ถือเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยค่ะ ที่จะได้มีบทบาทในเวทีโลก ในประเด็นสำคัญด้านเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี ซึ่งมองว่าเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ เป็นเศรษฐกิจความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย ด้านพลังงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่ รวมถึงพลังงานทดแทนสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทันสมัยและเป็นประโยชน์ โดยประเทศเรานะคะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี ได้ดี เพราะเรามีความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่มีการเน้นให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ค่ะก็จะก่อให้เกิดความร่วมมือในแต่ละประเทศ
หมุนเวียนและ
อย่างในคราวนี้เนี่ยเราได้ได้เน้นเรื่องของ บี ซี จี ใช่ไหมฮะก็คือเรื่องของ Bio เรื่องของ Circular เรื่องของ Green Economy ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่จะพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเรื่องความมั่นคงทางด้านการพลังงานการเป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่ ใช้มีพลังงานเรื่องพลังงานทดแทนอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทันสมัยแล้วก็จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะประเทศเราเป็นประเทศที่สามารถทำ บี ซี จี เนี่ยได้ดีเพราะเรามีทุกอย่างเรามีความหลากหลายทางชีวภาพเรามีเรื่องของ การวางยุทธศาสตร์และโดยเฉพาะ บี ซี จี เนี่ย